อันนี้ก็จะเป็นตะกร้าปิกนิกนะคะ พี่ๆจ๋าเพื่อนๆจ๋า ก็จะมีช้อนมีดนะคะ ส้อมเรียบร้อยเลยนะคะ ข้างในก็สำหรับใส่น้ำนะคะ ก็จะมีจานสองจานนะคะ แล้วก็ เอ่อ แล้วก็ที่ใส่ความเย็นของน้ำนะคะ เออ นะคะ หกสิบเก้า ยูโรนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นมุมปิกนิกนะคะ ตะกร้าปิกนิกนะคะ ตะกร้านี้ราคาเท่าไหร่เอ่ย หกสิบเก้า ยูโรนะคะ เพื่อนๆจ๋า นะคะ เราก็จะดูไปเรื่อยๆก่อนนะคะ อืม โอเค อันนี้เป็นถ้วยชานะคะ เป็นถ้วยชา ราคาเท่าไหร่เอ่ย สิบหก ยูโรนะคะ ถ้วยชา ราคา สิบหก ยูโร ถ้วยชาที่ต้มชานะคะ แล้วก็สามารถ อันนี้ก็เป็นถ้วยของชาด้วยนะคะ ก็แก้วชาอยู่ในถ้วยชานะคะ ในอันเดียวกันเลยนะคะ อืม นะคะ สีก็เรียบๆเฉียบๆนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นถ้วยชานะคะ ข้างบนนะคะ เขาก็จะต้มมาด้วยกันใน ในกานี้นะคะ แล้วก็เทชาลงไปในนี้เลยนะคะ นะคะ คู่นี้นะคะ เซตนี้นะคะ สิบหก สิบเจ็ด ยูโรนะคะ ไปต่อกันนะคะ ไปต่อกันเลย โอ้ อันนี้ก็คือแก้วไวน์นะคะ แก้วใหญ่นะคะ แก้วไวน์ใหญ่นะคะ ทำไมแพงจังเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นพลัด เป็นสำหรับที่รองหรือว่าเราจะ อ่า เป็นพลัดสำหรับทาน อ่า ขนมปังอาหารเย็นของฝรั่งเขาก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะไปไว้สำหรับรองความร้อนก็ได้นะคะ แต่ว่า อ่า อ่า ส่วนมากนะคะ ฝรั่งเขาก็จะใช้ทานอาหารเย็นกันนะคะ ในมุมนี้ก็จะเป็นมุมดอกไม้สีสันสวยงามนะคะ ก็จะเป็นมุมดอกที่สวยงามนะคะ ดอกเขาสวยงามมากเลย สีสันเขาสวย ดอกหนึ่งนะคะ เฉพาะช่อนี้นะคะ สิบสาม ยูโรนะคะ สิบสอง ยูโรเก้าเก้า ก็ตีไปนะคะ สิบสาม ยูโร นะคะ แต่สีสันเขาก็สวยงามนะคะ สีสันสวยงามมากเลยนะคะ ก็ มุมความสวยงามนะคะ มุมตกแต่งบ้านนะคะ มุมประดับประดานะคะ